สุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธัมมาเทสนาสุขาสังคัสสะสามาคีสามาคานัง ตาโปสุโคทิวาตาปาติอธิโจรติงอปติจันทิมาสันนันโท คันติโยตาปติชายี ตาปติพรัมมาโนอัฏฐสัพพามาโหรติงพุทโธ ตาปติเตสะสา หิริโอตปปะ สัมปันนาสุขาธัมมาสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเกเทวธรรมาติวุจาเร สันติปาคาอปัตตานาสันติปาทาอวัญจานามาตาปิตาจนิคันตาชาตะเวทาปติกามาสุวรรณ นาภุมิงคันตาวานาโส นตตารามหิติกาปิสาเจนิทมิตาวานาพรัมมาชาลัง อาเทสยงเอเตสัพเพยคาปลายันโตอากาสัตถาจะภุมมาทาเทวานาคามเหติกา ปุญญังโนอนุโมทันโตจิรังราคันตุสาสนัง อากาสัทธาจะภุมมาทาเทวานาคามเหติกาปุญญังโนอนุโมทันโต จิรังราคันตุปานิโนอากาสัทธา จะภุมมาทาเทวานาคามเหติกาปุญญังโนอนุโมทันโต จิรังราคัน ตุโนสัทธาอากาสัทธาจะภุมมาทาเทวานาคามเหติกา ปุญญังโนอนุโมทันโตโสทิงคจันตุเทวตาคตา เทวานารายปรเมสวราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาภิลกกาสมุทาภูตาคัง คาจะสัพพไสยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณี อุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนาตระนิสยนิรยเสยเสรสุเมรุราชพนารสีชัยชัย คัมภีรโสพินาเคนธนาคีปิสาจภูตากาลีสยชัยทุนิมิตโรคี ชัยชัยสิงเคสุธาคานามุขชาชัยชัยรุณามุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุรคันตะกัง ชัยชัยคสคณตุรังคณสุการภูชังคสีหาพยคทีปาชัยชัยรุณามุขยาตา ชินสีนา รีปูปุณสุติรติชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธา สุชัยยาชัยชัยธรณีสานาติสัทธาชัยชัยมังคลาลยาภวะเค ชัยชัยวรุณยเคชัยชัยราคเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพระเมนทคณา ชัยชัยราชาธิราชชัยังชัยชัยปัทเวงสาปังชัยชัยอรหันตังปเจกพุทธสาวกัง ชัยชัยมเหสุรังกหโรหรินทเทวาชัยชัยพระมาสุรโก ชัยชัยนาโควิรุ วิรุหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจาเวนไตยงจากุเวโรวรุโนเปจาอคิวายโย จาปสุนโหกุมารโรทัตตรตะโกอัตรสมหาเทวาเสติตาปัสสะอาทายโยเอสิโน สาวกาสาเพชยลาโมภวันตุโนจยธรรมโมจาสังโฆจาทัสปาโลจาชยกัง เอเตนะชยเตเชนะโสทิภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุโนชยมังคลังชโย ปีพุทธสสิริมโตอายัมมรสจปาปิมโตปราชโยองโคสยุงโพ ที่มันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหชิโนสโยปิพุทธสสิริมโต อายังมรสจปาปิมโตปราชโยองโคชยุงโพธิมันเด ปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนสโย ปีพุทธัสสะสิริมาโตอายัมมรสจปาปิมาโตปราชโยองโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนสโยปีพุทธัสสะสิริมาโตอายัง มารสจปาปิมาโตปราชโยองโคสยุงโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถาสุปันนคณามเหชิโนสโยเปพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโต ปราชโยองโคสยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนสโยเป พุทธัสสะสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปราชโยองโคสยุงโพธิมันเดปโมทิตาไสยตถาสาภคณามเหสิโนสโยสุนัน ตุโพนโตเยเทวาอสมิงตาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุสินสาสนังกาย จิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเรปวาสันตุวัสสังวัสสาวลาหกา โรคาจุปันทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขัง จิตตสุขังอาหรันโต เคมีอเนคาสุรตาจะสันโตอนาตุราโทสุขิตาอเวรีเทวามโนสาจัต ปัชชาจะเสรีภัทธรานุปัสสีจะสัทธาภวันตัง ขอเทพเจ้าเหล่ามนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้อยู่อย่างเกษม จงเป็นผู้ไม่เดือดร้อนไม่อาดุล อยู่เป็นสุขปราศจากเวรภัย ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นอิสระ จงเป็นผู้ได้พบเห็นแต่สิ่งที่ดีงามทุกเมื่อเทอญ